โซลาร์รูฟท็อปหรือแผงโซลาร์เซลล์ถูกนำมาติดตั้งที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลทำนบ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา สถานที่ที่พร้อมเปลี่ยนเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ของคนในชุมชนและละแวกใกล้เคียง อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เป็นพื้นที่ที่อยู่ราบชายฝั่งทะเล ประชาชนที่นี่ส่วนใหญ่ก็ยังคงประกอบอาชีพเกษตรกรรมทั้งการทำไร่ทำนา และยังคงมีการทำประมงชายฝั่ง เลี้ยงปลาในกระชังและเลี้ยงสัตว์ หลังจากโครงการเสริมพลังผู้นำชุมชนผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จัดอบรมเพื่อเสริมความรู้ให้กับผู้นำชุมชน นำความรู้ไปต่อยอดและขยายผลลงสู่ท้องถิ่น วันนี้คุณเอกราชขุนทองเพชรได้นำความรู้เกี่ยวกับโซลาร์รูฟท็อปมาใช้ในชุมชนแล้วค่ะ นายสุชาติพรหมสวัสดิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทำนบกล่าวว่า พร้อมที่จะผลักดันให้ชุมชนได้รับความรู้เกี่ยวกับพลังงานสะอาด
ทางอบต.ทำนบเราก็ยินดีถ้าชาวบ้านหรือตำบลใกล้เคียงจะมาศึกษาดูงานตรงนี้ก็ให้คำแนะนำโดยคุณเอกราชท่านได้ผ่านการอบรมมาแล้ววันนั้นครับ
เช่นเดียวกับคุณเอกราชขุนทองเพชรที่พร้อมจะเผยแพร่ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมเกี่ยวกับพลังงานสะอาดไปสู่ชุมชนในทุกช่องทาง
รางวัลที่ได้รับมาก็จะเอามาทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูงานได้นะครับ เชิญชวนทุกหมู่บ้านนะครับ ว่าการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นี้ มันติดตั้งยังไงติดยากไหม สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในยุคที่ว่าของแพงน้ำมันแพงนะครับ
สำหรับรางวัลโซลาร์ปั๊มน้ำซึ่งจะนำไปติดตั้งที่ชุมชนหมู่ที่สอง ตำบลดีหลวง อำเภอสทิงพระ ที่ส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรสวนมะพร้าว การติดตั้งโซลาร์ปั๊มน้ำจะช่วยลดต้นทุนให้กับคนในชุมชนได้ ส่วนการเผยแพร่ความรู้ก็หวังจะใช้เวทีประชุมหมู่บ้านเสริมความรู้ให้กับคนในชุมชน
ถ้าเรามีองค์ความรู้อยู่ในพื้นที่คิดว่าการนำไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็และมีความมั่นใจมากขึ้นครับ
อาจจะมีเป็นโครงการนำร่อง นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้หันมาเล็งเห็นถึงความสำคัญของพลังงานสะอาดแล้วก็ได้ร่วมกันพัฒนา ไปด้วยกัน
ความรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ดูเหมือนเป็นความรู้ที่ได้รับความสนใจมากขึ้นจากทั้งเกษตรกรและประชาชนทั่วไปค่ะ เพราะหลายๆคนคงเล็งเห็นแล้วว่าพลังงานแสงอาทิตย์กำลังจะถูกนำมาใช้ทดแทนพลังงานหลักในอนาคตอันใกล้นี้